ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าอีกสักสิบปีข้างหน้า โลกเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน วันนี้แหละครับ เราจะลองวาร์ปไปดูอนาคตที่ว่ากันหน่อย ที่สำคัญคือมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้นจริงแล้วที่ประเทศจีนครับ แล้วอนาคตที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่คำตอบง่ายๆเลยครับ ก็ต้องไปดูว่าทุกวันนี้เขาสร้างอะไรกันอยู่ และจะบอกว่าหลายอย่างมันเกิดขึ้นเร็วจนน่าตกใจเลยแหละครับ อย่างเช่น รถยนต์ที่ลอยน้ำได้ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด คือลองคิดดูว่าถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมา รถยนต์เนี่ยไม่ใช่แค่ขับลุยน้ำธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันสามารถลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำได้เลย หรือจะเป็นหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนคนเปี๊ยบ มีผิวเป็นซิลิโคนที่ดูสมจริงมาก ชนิดที่ว่าถ้าเขามายืนอยู่ข้างๆ เนี่ย เราอาจจะแยกไม่ออกเลยก็ได้นะว่านี่คนหรือหุ่นยนต์ แล้วก็นี่เลย สังคมที่ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ไม่ต้องควักมือถืออีกต่อไป อยากจะจ่ายเงินเหรอครับ แค่ยื่นฝ่ามือไปสแกนก็จบ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องพวกนี้กันดีกว่าครับว่ามันไปถึงไหนกันแล้ว โอเคครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การเดินทางคือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดตั้งแต่ก้าวแรกที่เราไปถึงเลยนะ ทั้งระบบคมนาคมเนี่ยเหมือนถูกยกเครื่องใหม่หมด ตั้งแต่ในสนามบิน ไปจนถึงรถราบนท้องถนนเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่สนามบินใหญ่ ๆ ในจีนตอนนี้เนี่ย คือเขาใช้ระบบจดจำใบหน้ากันหมดแล้ว ตั้งแต่เช็คอิน ยันเดินขึ้นเครื่อง คือแทบต้องไม่ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่เลย ทุกอย่างมันอัตโนมัติหมด แล้วที่พีคคือมันเร็วมากครับ เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งใช้เวลาแค่ สิบสอง วินาทีเอง พอออกมาบนถนนนะครับ ก็จะเจอกับแท็กซี่ไร้คนขับของ Apollo Go จาก Baidu เนี่ย กลายเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปแล้วนะในเมืองใหญ่ ๆ แล้วไม่ใช่แค่ทดลองวิ่งเล่น ๆ นะครับ คือเขาให้บริการจริง ๆ ไปแล้วเป็นล้านๆเที่ยวเลยทีเดียว แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ ไม่ใช่แค่รถที่ฉลาดนะครับ ถนนก็ฉลาดด้วย คือตอนนี้หัวเว่ยเขากำลังช่วยสร้างถนนอัจฉริยะ ที่ตัวถนนเองเนี่ยสามารถสื่อสารกับรถได้โดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณไฟจราจรหรือเซ็นเซอร์ต่างๆ มันคุยกันเองหมดเลยครับ พอทุกอย่างมันอัจฉริยะแบบเนี้ยมันก็เลยเกิดเป็นสุดยอดยนตรกรรมไฟฟ้าแห่งอนาคตขึ้นมาครับ อย่างเจ้านี่เลยครับ ยางวัง ยู แปด จากค่าย บี วาย ดี ที่จะมาเปลี่ยนความคิดของเราไปเลยว่า รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราเคยคิด ความพิเศษของ ยู แปด นี่มันอยู่ตรงนี้แหละครับ มันมีพลังพิเศษซ่อนอยู่เพียบเลย อย่างแรกเลยคือมันหมุนตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่กับที่แบบรถถังเลยนะ หรือถ้ายางแบนไปเส้นหนึ่งก็ยังขับต่อไปได้สบายๆด้วยล้อที่เหลืออีก สาม ล้อ แต่ที่พีคสุดๆ คือ ถ้าเจอสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างน้ำท่วม มันลอยน้ำได้นานถึงครึ่งชั่วโมง โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่รถแล้วครับ มันคือยานพาหนะเพื่อการเอาตัวรอดชัดๆ แล้วเรื่องพลังงานก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็ถูกพัฒนาไปอีกขั้นแล้ว อย่างรถรุ่น ไอ เอ็ม แอล ซิก เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆเลยที่ใช้แบตเตอรี่แบบใหม่ที่เรียกว่า solid state คือถ้าเทียบกับแบตลิเธียมไอออนแบบเดิมๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ย แบบใหม่นี้จะใช้ของแข็งเป็นตัวนำไฟฟ้าแทนของเหลว ผลก็คือมันเก็บไฟได้เยอะกว่าเดิมถึง สอง เท่า ชาร์จทีเดียววิ่งได้เป็นพันกิโลเมตร แล้วก็ปลอดภัยกว่ากันเยอะเพราะไม่มีของเหลวไวไฟให้ต้องกังวลเลย เอาละครับ จากเครื่องจักรอัจฉริยะบนท้องถนนเมื่อกี้นี้ เราลองขยับไปดูเทคโนโลยีที่มันล้ำไปอีกขั้นกันดีกว่าครับ คราวนี้เป็นการสร้างเครื่องจักรที่หน้าตาเหมือนมนุษย์เราเป๊ะๆเลย แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องในหนังเลยนะครับ เพราะว่ามีหุ่นยนต์ฮิวแมนอยตัวแรกที่สามารถปีนกำแพงเมืองจีนได้แล้วจริง ๆ เจ้าหุ่นตัวนี้ชื่อว่า XBot L ครับ มันสามารถเดินไปในพื้นที่ที่ซับซ้อนในโลกความเป็นจริงได้ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณสมองกล เอ ไอ สุดล้ำของมันนั่นเอง แล้วเขาสร้างหุ่นยนต์ที่สมจริงขนาดนี้ได้ยังไงกัน คือกระบวนการมันซับซ้อนมากเลยครับ ใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะ มันคือการผสมผสานกันระหว่างวิศวกรรมกับงานศิลปะเลยก็ว่าได้ เริ่มตั้งแต่โครงกระดูกที่ทำจากอลูมิเนียมอลลอยเบาๆ ต่อด้วยผิวหนังที่ทำจากซิลิโคนซ้อนกันเป็นชั้นๆ เพื่อให้รู้สึกเหมือนผิวคนจริง ๆ แล้วก็มีมอเตอร์เล็กๆ นับไม่ถ้วนคอยควบคุมการแสดงออกทางสีหน้า และสุดท้ายคือหัวใจสำคัญ สมองกล เอ ไอ ที่คอยประมวลผลทุกการเคลื่อนไหวและท่าทาง ตัวเลขนี้ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าจีนลงทุนกับเรื่องนี้หนักขนาดไหน ตอนนี้ถ้าเราไปดูความหนาแน่นของหุ่นยนต์ หรือก็คือจำนวนหุ่นยนต์ต่อพนักงานหมื่นคนในโรงงานเนี่ย จีนพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า ของโลกแล้วนะครับ แซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปเรียบร้อย คือเป็นการเติบโตที่เร็วมากๆเลย นอกจากเรื่องการเดินทางกับการผลิตในโรงงานแล้วเนี่ย เอ ไอ กำลังค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ คราวนี้เราจะไปดูกันในแวดวงที่ใกล้ตัวเรามากๆ อย่างการศึกษาแล้วก็การแพทย์กันบ้าง ลองนึกภาพห้องเรียนยุคใหม่ดูนะครับ ที่มี เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยครูส่วนตัวเลย ในโรงเรียนนำร่องหลายแห่งในจีนเนี่ยเขาทำกันแล้วนะครับ คือมีกล้องคอยดูความตั้งใจของนักเรียน มีระบบ เอ ไอ ช่วยครูตรวจข้อสอบ ลดภาระไปได้เยอะมาก แล้วก็ยังมีแอปอย่าง Squirrel เอ ไอ ที่มันจะสร้างหลักสูตรเฉพาะตัวให้นักเรียนแต่ละคนเลย คือ เอ ไอ มันจะช่วยวิเคราะห์เลยว่านักเรียนคนไหนตามทัน คนไหนต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษทำให้ครูเข้าไปดูแลได้ตรงจุดมากขึ้น แต่ที่น่าจะทึ่งที่สุดอาจจะเป็นการนำ เอ ไอ มาใช้ในวงการแพทย์เนี่ยแหละครับ เคยมีการแข่งขันกันระหว่าง เอ ไอ ที่ชื่อว่า BioMind กับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สิบห้า คน ผลปรากฏว่าในการวินิจฉัยเคสผู้ป่วย สองร้อยยี่สิบห้า เคสเนี่ย เอ ไอ ทำได้แม่นยำกว่า และเร็วกว่าทีมแพทย์มนุษย์ถึงเท่าตัวเลยครับ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ แนวคิดนี้ถูกพัฒนาไปอีกขั้น จนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Agent Hospital หรือโรงพยาบาลเสมือนจริงเลย ที่นี่มีทั้งคุณหมอ เอ ไอ และพยาบาล เอ ไอ ที่สามารถจำลองการรักษาผู้ป่วยเป็นหมื่นๆคนได้ในเวลาแค่ไม่กี่วัน ซึ่งถ้าเป็นหมอจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นการเร่งสปีดงานวิจัยทางการแพทย์ไปแบบก้าวกระโดดเลยครับ พอเห็นทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วการที่เทคโนโลยีมันถูกนำมาใช้แบบเร็วและครอบคลุมขนาดนี้ในจีนเนี่ย มันส่งผลกระทบหรือมีความหมายยังไงกับประเทศอื่นๆทั่วโลกเหรอครับ เราอาจจะมองได้ว่ามันเป็นเหมือนกลยุทธ์ สอง แบบที่แตกต่างกันครับ คือในขณะที่ฝั่งอเมริกาอาจจะเก่งเรื่องการสร้างโมเดล เอ ไอ ที่เป็นเหมือนสมองกลหลัก แต่จีนเนี่ยเขาเก่งเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ เพื่อให้ เอ ไอ มันสามารถถูกนำไปใช้งานได้จริงในสเกลที่ใหญ่มากๆ และรวดเร็ว สิ่งที่จีนกำลังทำอยู่ตอนนี้ มันเลยเหมือนกับการร่างพิมพ์เขียวของสังคมยุคอนาคตขึ้นมาเลยครับ สังคมที่เทคโนโลยีมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่มันหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของทุกอย่างในชีวิต ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดกันต่อว่า ในเมื่อเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนนิยามของคำว่าเป็นไปได้ไปอย่างสิ้นเชิง โลกของเราที่เหลือจะปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ยังไงกัน